คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Flip 789 เกมลูกรัก Jewels of Prosperity ไป งบเอามาพอสมควรนะยังไม่ได้จัดการยังไม่ทันทำอะไรเลยเบ็ด200เลยแล้วกัน โอ้โหนึกว่าเข้าแล้วมันเป็นวาย ขอบวกสัก ถึง 36K แล้วกันเลิกครับ แตกนอกก็ได้ น้ำเต้าปูปลา ยังชอบเสียงมันเลย หีบหลอนซ่อนเกลือ แนวเกลือมาดูดิ มีเกลือไหม ไปแล้ว 5K ครับ มาดิ 1,600จ่ายหน่อย อย่างเงียบ ติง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 สองรอบสามทีติด ไปแล้ว 10,000 อย่างไว เดี๋ยวนี้ลูกรักไม่ค่อยจะรักเราเลย จำพ่อไม่ได้เหรอลูก นี่พ่อเองไง พ่อเอง ไม่เจอกันแป๊บเดียว แดกเอาแดกเอา ตึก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  เฮ้ยเหลือ 12,000 แล้วครับ ไม่เข้าสักรอบเลยเหรอ โอ้โหมาแล้วนึกว่าจะไม่เข้าสักรอบ เฮ้ย โดนไปเกือบ 20,000 อ่ะ โอ้โหตัวแพงด้วย ไปใครโทรมาวะ ช่างมันไม่มีเวลาไม่มีจังหวะไม่มีโอกาสรับแล้ว หนึ่งตัวท้วน ต่อเลยสวย เอาฟรีเกมมาหน่อยเอาฟรีเกมมาหน่อยแถว3แถว4ว่าไง เอ้ยแถว4แถว5ครับ มา อย่ามาจบแถวเดียวดิ แถว4มาสองรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายขอแตกหน่อยเถอะ อ๋อ เบ็ด200ได้มา 7,000 ลูกรัก หักเหลี่ยมโหด กลับมาให้ได้กลับมาให้ได้ครับ15,000 15,000ไปไปไป มา 11,000 อีกแล้ว สงสัยจะไม่รอด ปึงซิงเอ็กปรับเบ็ดสู้240มา3,600แตกนอกยังไม่เจอเลยปกติเกมนี้ไม่เคยพลาดแตกนอกจริงๆนะผมอะ พูดถึงก็มาสักที ลองปล่อยไหลก่อนนะแป๊บนึงนะ ถึงหมื่นไหม ปึงซิงเอ็กปัดเบ็ดสู้ เฮ้ยไปอยู่ไปอยู่ 15,000ไปไกลกว่าที่คิดนิดนึงมาครับเกือบได้ทุนคืน <laughs> ยาวคราวนี้ ปรับเบ็ดสู้อีก280แตกสักดอกดิ อีกสักดอกนึงนะ หายใจเข้าลึกๆ เบ็ดขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนโอ้ยวายแถวหลังไม่ถึงไม่ได้ใช้ ปรับเบ็ดสู้ครับ300ซาว ใส่เข้าไป นั่นไงมาจนได้มา สาธุ99ไม่ต้องเอาตัวแพงเอาตัวถูกๆก็พอตัวอักษรน่ะ มันน่าจะออกง่ายนะ จากสถิติที่คำนวณมาโดยนักพิทาโกรัสของชาวฟินแลนด์ แถว3แถว4แถว5แถว6แถว5มารอแล้วขาดแถว3แถว4ครับ พร้อมกับฟรีเกม1ดอก บึมบัมสบัมเฮไป กองอะไรแถว5แถว3แถว4ครับ แถว3มาแล้วครับตัว A ดอกนี้ เรียบร้อย ตึ๊ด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  8,300ไม่เหรอวะ แถว4ครับ แถว4ครับตัว Q บางๆ1ตัวเท่านั้นเองทำไมไม่ให้วะ ตัว Q เบาๆ1ตัวเอง2รอบ ปึงซีเง็กปรับเบ็ดสู้ รอบสุดท้าย โอ้มันก็ยังไม่เข้าอย่างนั้นนะแตกวะไม่แตกแต่ก็พอแล้ว โอ้ เกือบไม่รอดบวกเกือบหมื่น ลด โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย